ครับก็สวัสดีพี่น้องที่นี่และก็ที่รับชมอยู่ที่บ้านนะครับผมโอเบนะครับหรือว่าชานนท์พระคุณวิสุทธ์นะครับวันนี้ผมจะมาเป็นพยาน เกี่ยวกับการ รักษาโรคหรือว่าการหายโรคนะครับเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับ ก็พี่น้องครับผมเชื่อเสมอว่า โรคบางโรคแล้วก็บางสิ่งบางอย่างเนี่ย จะรักษาหายโดยการวางมือไม่ได้ครับ ถ้าเป็นคำสาปแช่งหรือว่าเป็นการสาปแช่ง เพราะว่า เรายังไม่ได้ตัดความสัมพันธ์ครับพี่น้อง ลูกชายผมที่ชื่อทิโมธีครับ เขา มีโรคที่ว่าเป็นคำสาปแช่งที่ตกมาจากแม่ของเขาครับ ก่อนหน้านี้เขาก็เป็นผู้รับใช้ที่อยู่ที่โบสถ์ตรงนี้ ก็หลายปีอยู่เขาเป็นนักร้องแต่เขาไม่ได้รัก เขาโรคตัวนี้ที่เป็นคำสาปแช่งเนี่ย ไม่หายคือเขาเป็นโรคภูมิแพ้ เขาเป็นโรคภูมิแพ้แล้วก็ถ้าเขาโดนความเย็นปั๊บเขาก็จะไอ หรือว่าทำเสียงแบบว่าอะไรติดจมูกอะไรเงี้ยครับคือเขาอยู่กับผมมาตั้งแต่เล็กๆคือผมรู้ว่าโรคที่เขาเป็นอ่ะเมื่อก่อนที่ผมดูดบุหรี่เนี่ยผมนึกว่าเขาอาจจะเป็นเพราะอันนี้ด้วยแต่ มาตอนท้ายผมรู้ว่า โรคอันนี้เป็นคำสาปแช่งที่ตกมาจาก แม่ของเขาเพราะว่าแม่ของเขาเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้ถ้าหน้าหนาวเมื่อไหร่อ่ะ แม่เขาจะ แบบจมูกบ้างหูบ้างแล้วก็ตาบ้างก็จะเป็นน้ำหนองเป็นอะไรพวกนี้ครับ ก็เลยตก มาสู่ลูกชายผม บางคืนที่เขานอนกับผมเนี่ยแบบว่า ไม่อยากให้เขานอนด้วยบางทีต้องลุกมาฟาดเขาตอนเที่ยงคืนอย่างเงี้ยคือเสียงที่เขาทำแบบ <coughs> แบบเหมือนอะไรติดจมูกเงี้ยเขาจะทำตลอดตลอดแต่ถ้าเขาอยู่เขาไปเรียนกลางวันอะไรเงี้ยเขาก็จะอยู่ปกติแต่ถ้าเวลาเขานอนเนี่ยเขาจะเป็นแบบนั้น แล้ว มาทีนี้คือเขาเป็นผู้รับใช้มานานแต่โรคนี้ไม่หายเพราะว่าเขาไม่ได้ตัดความสัมพันธ์ แล้วอยู่มาวันหนึ่งครับการเปิดเผยเรื่องบางเรื่องเนี่ยต้องเปิดเผยผ่านทางคนรอบข้างของเราหรือว่าพ่อแม่พี่น้องหรือว่าภรรยาของเรา ก็เมื่อเดือน ธันวาที่ผ่านมาครับ ไม่ใช่เดือนใช่ครับเดือนธันวาที่ผ่านมาก็เป็นหน้าหนาวของทาง เกาหลีใต้ ก็ตอนนี้แม่ของเขาอยู่ที่นู่น ก็เขาก็คุยกับแม่เขาแล้วแม่เขาก็บอกว่า เนี่ยแม่ก็ไม่สบาย แม่ก็เป็นโรคภูมิแพ้แล้วแม่ก็ไปทำงานไม่ได้แล้วทีนี้ภรรยาผม ทุกวันนี้เขาเลยได้ยิน แล้วเขาเลยบอกว่า เนี่ยโอเบ พาลูกตัดความสัมพันธ์ เนี่ยที่เขาเป็นทุกวันเนี่ยบางทีอาจจะเป็นเพราะคำสาปแช่งที่ตกมาจากแม่ของเขาก็ได้ ผมก็เลยคิดขึ้นได้มาว่าเออใช่ น่าจะใช่ครับ ผมก็เลยคุยกับภรรยาว่าเราจะทำไงเพราะผมก็ฟัง คำแบบว่าตัดความสัมพันธ์อะไรพวกนี้ของอาจารย์ดาตลอดผมเลยบอกว่าโอเคถ้างั้นผมก็จะนำลูกเนี่ยตัดความสัมพันธ์ผมก็เลยนำลูกตัดความสัมพันธ์แล้วมันหายจริงๆครับพี่น้อง มันหายจริงๆครับ ทุกวันนี้ทิโมธีที่เนี่ยมาเรียนอยู่ที่เบธเอลคือเขากลับไปถึงบ้านเขาไม่ได้เป็นเหมือนที่เขาเป็นแล้ว เขาหายเลยครับพี่น้องเพราะผมก็เลยเชื่อว่าโรคบางโรคเนี่ยที่มันเป็นคำสาปแช่งเนี่ย บางทีอาจจะวางมือแล้วไม่หายจริงๆเราต้องตัดความสัมพันธ์จริงๆครับก็เขาทุกวันนี้เขาก็หายเป็นปกติแล้วอีกคนหนึ่งฟิลิปครับ ฟิลิปเนี่ยแม่ของเขาไปตอนเขาอายุ2 เดือนกว่าจะ3 เดือน แล้วแม่ของเขาไปแล้วก็ทีเนี้ยผมก็เลยส่งไปอยู่กับปู่กับย่าที่บ้าน ปู่กับย่าเขาเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กๆมีสิ่งหนึ่งที่เขาทำตลอดก็คือดูดนิ้ว แล้วก็ก่อนจะนอนเนี่ย คือต้องได้จับมือคนถึงจะนอนได้อะไรประมาณนี้แล้วเขาจะเป็นคนที่ขี้โรคมากก่อนหน้านี้ครับเขาจะเป็นคนที่ขี้โรคมากแบบว่า3 วันดี4 วันไข้ โรงพยาบาลที่บ้านเนี่ยเข้าจนหมอรู้จักชื่อพ่อชื่อแม่ชื่อปู่ชื่อย่าคือหมอจะรู้หมดเลย เพราะว่าลูกผมมาเข้าโรงพยาบาลบ่อยมากแล้วจะเป็นโรคเดิมที่ว่าน้ำหนองไม่ดีหรือว่าเป็นโรคปอดหรือว่าเป็นอะไรพวกนี้ครับเป็นโรคภูมิแพ้อะไรพวกนี้ครับก็ จนมาปีที่ผ่านมาเนี่ยครับที่ผมได้มาแล้วก็ผมพาลูกชายที่ชื่อฟิลิปมา พามาด้วย แล้วก็มาอยู่มาผูกพันตัวที่โบสถ์ตรงนี้แล้วก็มาอยู่กับพ่อกับแม่ที่นี่เขาก็ถูกปลดปล่อยเหมือนกันครับตั้งแต่เขามาได้ประมาณ 7-8 เดือนเนี่ยครับเขาไม่ได้เป็นโรคอะไรเลย เขาไม่ได้เป็นโรคอะไรแล้วเขาหายจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเป็นหมดเลยครับ โรคปอด โรคปอดแล้วก็โรคแบบภูมิแพ้อะไรพวกนี้ เขาหายหมดเลย ผมก็ พาเขาตัดความสัมพันธ์ กับโรคที่อาจจะตกทอดมาจาก แม่ของเขาหรือพ่อของเขาหรือ พี่น้องของเขาก็ขอบคุณพระเจ้าและสิ่งนี้ก็ขอถวายเกียรติแด่พระเจ้าครับขอบคุณครับ